สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใส่ดางปลาซิวนะครับ วันนี้เตรียมดางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ วันนี้ขอลงไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้สักครู่นะครับ เนี่ยติดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงทุ่นสีดำยุบยิบยุบยิบนะครับ มาดูผลงานนะครับ จากที่ใส่นะครับ ใส่แล้วก็ยามรอบแรกนะครับ ปลาซิวนะครับ ต่อไปเราจะมาทำเมนูปลาซิวทอดสมุนไพรนะครับ ตอนนี้ก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว น้ำมันร้อนแล้วครับ ปล่อยไว้ให้สุกนะครับ ปล่อยไว้ให้กรอบๆสักหน่อย ตอนนี้ปลาเริ่มกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูด ใส่กระเทียมครับ ตะไคร้ครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ หอมใบมะกรูดหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ ปลาซิวทอดสมุนไพรครับ มาชิมกันครับ อร่อยนัวครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ